สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้นะครับนะอ่ามีเสื้อเกราะมาหกรายการนะครับ แล้วก็อัปเดตลูกอมกับตะกรุดลูกปืนนะฮะที่มีเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ สำหรับ อี พี นี้ครับก็จะมาให้พี่รับชมกันเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวนะฮะชอบถูกใจรายการไหนนะครับ มาลองเลือกกันได้เลยพี่ชายนะครับนะก่อน รุ่นไหนจะมากันต่อนะครับไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ รายการแรกครับขอมาเป็นเนี่ยฮะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อตะปูสังขละวานอนนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดนะครับรายการนี้แบ่งปันราคาเดิมครับพี่นะสามร้อยบาทพร้อมจะส่งนะครับกับเสื้อเกราะนะฮะนะฮะนุมานโชคเหนือเมฆครับนี่ฮะของหลวงปู่มหาศิลาครับรายการนี้รายการที่หนึ่งฮะ ต่อมารายการที่สองครับนะนี่สวยนะพี่นะ รายการที่สองเป็นเนื้อเดียวกันพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งเก้าครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งเก้าครับรายการที่สองนะครับก็สามร้อยบาทนะพี่นะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สี่นะครับเหมือนลมดำนะพี่นะ เหมือนลมดำชุบแบ็คหรือเปล่านะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองหลักครับหมายเลขเจ็ดสิบหกนะรายการนี้ขอแบ่งปันที่พี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทนะองค์นี้นะสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะสำหรับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดนะฮะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับรายการที่สี่นะครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการที่ห้าเหมือนเดิมครับพี่ชายเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์เก้าครับองค์นี้แบ่งปันที่พี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งหรือเปล่านะครับ ผิวลึกหรือมหาชนวนผิวรุ้งนะทองแดงผิวรุ้งนะนี่ ผิวไฟผิวรุ้งนะเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์เก้านะรายการนี้เหมือนเดิมครับพี่ชายนะสองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ต่อมาครับรายการที่หกเนี่ย โชคเหนือเมฆพี่นะครับนะโชคเหนือเมฆนะรายการนี้นะครับนะนี่ฮะรายการที่หกนะครับผิวไฟผิวลุ้งนะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งครับดูพี่ดูอะพี่ดูผิวนะนี่ขนาดอยู่ในซีนนะพี่นะนี่ฮะ นะครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่หกนะครับ ต่อมานะครับเป็นลูกอมนะพี่นะลูกอมรายการนี้เป็นลูกอมสีเงินนะครับ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์เก้าสามศูนย์นะครับนะยังมีอยู่นะรายการนี้แค่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะลูกอมหลวงปู่นะครับนะรายการที่ เจ็ดเอ้ยรายการที่เจ็ดนะครับต่อมารายการที่แปดครับเป็นลูกอมรายการพิเศษนะพี่ชายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นพลิกดวงรวมมวลสารผงจินดามณีซึ่งรายการนี้นะครับสีทองจะเป็นรายการพิเศษนะครับสำหรับรายการที่แปด เลขค้นเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งสี่ครับรายการนี้นะครับนะสามร้อยบาทมีของแถมให้พี่นะฮะสามร้อยบาทมีพระปิตาอ่าหนูอ่ามีพระปิตากินบอเซียนะครับหลวงปู่หนูเพชรแถมให้ด้วยนะครับนะคู่กันนะฮะสามร้อยบาทนะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่เก้า รายการที่เก้าเลข code number หนึ่งห้าสี่หกฮะ รายการที่เก้าเลข code number หนึ่งห้าสี่หกฮะนี่ฮะองค์ละสามร้อยบาทพร้อมของแถมนะครับ ต่อมารายการที่สิบนะครับเลข code number หนึ่งห้าห้าสองนะครับเลข code number หนึ่งห้าห้าสองนะครับรายการที่สิบนะครับหนึ่งห้าห้าสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดเลข code number หนึ่งห้าหกหนึ่งนะครับหนึ่งห้าหกหนึ่งนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งห้าหกหนึ่งนะฮะนี่ฮะ ต่อมานะครับรายการต่อไปนะครับมาเป็นตะกรุดลูกปืนนะครับนะฮะมาอัปเดตให้พี่แล้วก็มีเข้าใหม่กันบ้างนะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นนะฮะเลข code number หกสามห้านะครับสิบสองจะเป็นเลข code number หกสามห้านะครับนะกับโชคเหนือนะฮะโชคเหนือเมฆนะพี่นะนี่ หนุมานนะครับตะกรุดลูกบอกลูกปืนนะครับ นี่ฮะนะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่ชายคู่ละหกร้อยนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามนะฮะเลข code number หกเก้าเจ็ดนะครับรายการที่สิบสามเลข code number หกเก้าเจ็ดนะครับ รายการที่สิบสี่เลข code number เจ็ดแปดเจ็ดนะฮะรายการที่สิบสี่เลข code number เจ็ดแปดเจ็ดนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าจะเลข code number เจ็ดหกเก้านะครับเลข code number เจ็ดหกเก้านะครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกเลข code number หกเจ็ดศูนย์นะครับรายการที่สิบหกเลข code number หกเจ็ดศูนย์นะครับ รายการที่สิบเจ็ดเลข code number เจ็ดสี่ห้านะครับรายการที่สิบเจ็ดเลข code number เจ็ดสี่ห้านะครับ รายการที่สิบแปดเลข code number ห้าหนึ่งหกครับรายการที่สิบแปดเลข code number ห้าหนึ่งหกฮะ รายการที่สิบเก้าเลข code number สี่ห้าแปดนะครับรายการที่สิบเก้าเลข code number สี่ห้าแปดนะครับ นี่ฮะ วันนี้นะครับมีมาให้พี่นะครับนะสิบเก้ารายการนะครับสำหรับเช้านี้เบาๆกันนะครับชอบถูกใจรายการไหนแต่พี่ท่านใดยังไม่มีจับจองไว้รีบจับจองเข้ามาได้เลยนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ